สวัสดีค่ะคุณท่านวันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะคะคุณท่านจำ อี พี ให้ดีๆนะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
วันนี้ค่ะมีพระบ้านนะคะมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการค่ะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านเดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมชัดๆนะคะไล่ไปตั้งแต่รายการที่หนึ่งนะคะ จนถึงรายการที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ หากคุณท่านรับชมคลิปวิดีโอนะคะ สนใจนะคะศรัทธาองค์ไหนอยากเช่าบูชาองค์ไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะท่าน อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หก รายการที่เจ็ดนะคะ โดยจะเป็นรายการที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะคุณท่าน สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ หมายเลขแปดนะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ พระขุนแผนค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะคุณท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอทุกองค์ทุกรายการแน่นอนค่ะคุณท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยค่ะคุณท่าน รายการที่หนึ่งรายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จองค์ลงรักปิดทองนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ นี่ค่ะท่านเห็นคราบองค์ลงรักปิดทองได้ชัดนะคะ ดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน องค์ลงรักปิดทองนะคะ สภาพผิวสวยงดงามเลยนะคะท่าน รายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ นี่ค่ะท่านเลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระสมเด็จนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าพระสมเด็จจะชำรุดเสียหายนะคะท่าน เลี่ยมให้อย่างดีเก็บผิวนะคะ คราบผิวพระสมเด็จนะคะ เดิมๆตามสภาพเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ลงกล้องให้ชมผิวพระกันชัดๆเลยนะคะ คราบผิวพระความเก่าเดิมนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ พระสมเด็จนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะท่าน ขออนุญาตสักครู่นะคะ รายการที่สอง ขออภัยด้วยนะคะท่าน หนูขอปรับไฟแป๊บหนึ่งนะคะ รายการที่สองรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวังหน้าค่ะ ของสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ ท่านปลูกเสกค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ สมเด็จวังหน้านะคะท่าน องค์นี้หากันได้ยากนะคะ ด้านหลังเป็นธรรมจักรนะคะ คุณคุณท่านเป็นกรงจักรนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะ องค์สวยๆค่ะ เป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ เลี่ยมกรอบงดงามเลยนะคะ ขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ พระสมเด็จวังหน้าค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งสวยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันกันเลยนะคะที่ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะคุณท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์ค่ะ สมเด็จวังหน้านะคะ ของสมเด็จพุทธจารย์โตค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการที่สามรายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเพชรค่ะคุณท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ หลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ เนื้อเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะหลวงพ่อเพชรนะคะ วัดอัมพวันนะคะท่านหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะ เป็นที่โด่งดังนะคะท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เกาะพะงันนะคะ ด้านหลังอักขระตัวอักษรชัดเจนเลยนะคะท่าน องค์สวยๆเลยนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ หลวงพ่อเพชรวัด อัมพวันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่รายการนี้เป็นพระชุดกรรมการนะคะ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ คุณท่านดูหน้ากล่องนะคะ อักขระชัดเจนลงยันนะคะ เป็นชุดกรรมการค่ะคุณท่านหากันได้ยากนะคะ คุณท่านมาพร้อมกล่องเก่าเดิมนะคะ คุณท่านดูสภาพกล่องค่ะ นี่ค่ะ หาองค์สวยๆเก่าๆแบบเดิมๆแบบนี้ได้ยากนะคะ วันนี้นะคะรีบนำมาแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันเลยนะคะ ท่านใดปิดทันนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะ หนึ่งกล่องนะคะท่านคุณท่านจะได้รับพระทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะท่านและพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะล็อกเก็ตนะคะสามองค์ค่ะ เดี๋ยวให้ชมชัดๆใกล้ๆเลยนะคะ องค์แรกนะคะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะท่าน องค์ที่สองเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ ผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะ ท่านใดได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นผิวคราบพระเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะท่าน รายการที่สามนี้นะคะ องค์นี้นะคะก็เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะคุณท่าน นะคะ ด้านหลังนะคะงดงามค่ะ องค์นี้นะคะล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมด้านหลังเป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะแล้วก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะท่าน สวยงามมากเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ด้านหลังพระคุณแฟพระคุณแผนนะคะขออภัยด้วยนะคะท่านฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่ค่ะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมและเป็นพญาครุฑนะคะ พญาครุฑนะคะท่าน รายการนี้นะคะทั้งสามองค์นะคะเป็นชุดกรรมการหายากนะคะวันนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะให้กับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันวันนี้นะคะแบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่านแปดร้อยบาทนะคะได้รับทั้งสามรายการเลยนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่านรายการที่สี่รายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้ารายการนี้นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะองค์นี้เก่าเดิมนะคะท่าน เหรียญผิวพระเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ชาติไทยนะคะจะดำรงอยู่ได้ด้วยความสามัคคีค่ะ ค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีนะคะองค์นี้แบ่งปันกันเลยนะคะท่านที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ จัดส่งฟรีทุกบ้านเลยนะคะหากท่านกดติดตามช่องปัญญากันไว้แล้วนะคะ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามและกดแจ้งเตือนกันด้วยนะคะท่าน หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะคุณท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ องค์นี้แบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการที่หกรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะท่านพระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะ จังหวัดศรีอยุธยานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ ค่ะ ดวงตาท่านนะคะเป็นหยดน้ำเห็นได้ชัดเลยนะคะจมูกโด่งๆนะคะท่านใบหน้าท่านคมนะคะไม่มีสึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่านเหรียญเก่าสภาพสวยงามค่ะ อักขระชัดเจนนะคะพระพรหมปัญโยค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังวัดสแกนะคะเป็นยันนะคะ ลงยันเหรียญด้านหลังชัดเจนเลยนะคะท่าน แบ่งปันหกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรายการนี้นะคะองค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้นะคะได้มาแบ่งปันนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมค่ะคุณท่าน หลวงปู่ทิมนะคะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะงดงามค่ะ แต่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกกันว่าพระอะไรนะคะท่านแต่เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ งดงามมากเลยนะคะรายการนี้นะคะ นี่ค่ะคุณท่านด้านหลังนะคะจะเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกเลยนะคะ ยันหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะคะท่านขอแบ่งปันกันเลยนะคะ ที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดพอทราบที่สนใจศรัทธาโทรเข้ามาได้เลยนะคะแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะขออภัยด้วยนะคะนะคะท่านเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อกวยค่ะวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะ องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดองค์พระให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ พระขุนแผนรายการนี้นะคะงดงามค่ะ เป็นไก่คู่นะคะคุณท่าน ผิวพระนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งสวยนะคะ เห็นรายละเอียดผิวชัดเจนค่ะ พระขุนแผนหลวงพ่อกวยนะคะ ท่านใดศรัทธาไม่ควรพลาดนะคะ เนื้อแช่น้ำมนต์ด้วยนะคะท่าน นี่ค่ะ รายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยันพ่อกวยนะคะ ด้านหลังของท่านเป็นหนุมานพ่อกวยนะคะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะ คุณท่านดูด้านหลังนะคะ งดงามค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะ ฝังตะกรุดทองหนึ่งดอกนะคะ หนุมานค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้เป็นพระราชสังวรพิมลนะคะท่านของหลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะสามไตรมาสค่ะสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามนะคะ รายการนี้มาพร้อมกล่องเลยนะคะท่าน เป็นพระศิวลีทั้งคู่นะคะ ขออนุญาตเปิดองค์พระกับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ นะคะ เป็นพระศิวลีหลวงปู่โตะนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงปู่โตะนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะท่าน พระศิวลีนะคะ งดงามมากเลยนะคะ อยู่ในกล่องค่ะ ดูแลรักษาอย่างดีนะคะท่านเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆค่ะ ได้มาอย่างไรแบ่งปันให้กับคุณท่านพร้อมกล่องกันเลยนะคะ คุณท่านดูผิวนะคะ ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เห็นผิวพระชัดเจนเลยนะคะ คราบความเก่าเดิมนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ แปดร้อยบาทนะคะคุณท่านจะได้รับพระทั้งสองรายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระไว้ว่าหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีแล้วก็หลังเป็นยันนะนะคะ สวยงดงามค่ะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะคะท่าน คราบผิวพระเก่าเดิมนะคะ แบ่งปันนะคะท่านที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญปูอ่าเหรียญปู่ทวดเปิดโลกนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกท่านปลูกเสกนะคะ ปีสองห้าสามสองค่ะรุ่นนี้นะคะ เหรียญปู่ทวดเปิดโลกนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ เป็นเหรียญเลี่ยมเก็บผิวมาให้นะคะท่านพร้อมใช้งานนะคะ ค่ะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ มาชมองค์พระชัดๆกันเลยนะคะท่านเหรียญนี้นะคะ นี่ค่ะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่า อ่า ขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อทองแดงหรือเปล่าของท่าน ผิวสวยมากเลยนะคะ ลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดกันเลยนะคะท่าน เส้นคมๆค่ะ ตัดกันงดงามค่ะ จมูกโด่งๆนะคะ ดวงตาด้านในเป็นเม็ดกลมเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ผิวสวยมากเลยนะคะ ผิวจะออกแดงๆหน่อยนะคะท่าน เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ เป็นเหรียญอาเลี่ยมมาให้เขาท่านเป็นเลี่ยมเก็บผิวนะคะ กันน้ำค่ะ นี่ค่ะ งดงามมากเลยนะคะ ด้านหลังเป็นพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดอยุธยาค่ะ สองห้าสามสองนะคะ รายการที่สิบรายการนี้นะคะท่านขอแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะคะ อายุครบแปดสิบปีบริบูรณ์ค่ะ พระปิดตาหลวงปู่แก้วนะคะ วัดช่องลมค่ะคุณท่าน ท่าฉลองสมุทรสาครนะคะ มีรุ่นเดียวนะคะ หน้ากล่องนะคะคุณท่านอักขระทั้งหมดชัดเจนเลยนะคะ ละเอียดมากเลยนะคะ มาพร้อมกล่องของท่าน นี่ค่ะ ได้มาพร้อมกล่องถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะท่าน ท่านใดรับไปบูชาต่อนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะท่าน ยิ่งลงกล้องยิ่งสวยนะคะ เห็นรายละเอียดผิวชัดเจนนะคะ เก่าเดิมของท่าน นี่ค่ะ ผิวพระเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะท่าน แต่ในคลิปวิดีโอก็จะชัดมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะด้านด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอักขระยันต์นะคะ หากกล้องเบลออย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ เนื่องจากองค์เล็กนะคะท่านลงกล้องได้ยากนะคะ นะคะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดช่องลมนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองรายการนี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดพอทราบที่ที่รู้จักนะคะศรัทธาสนใจนะคะ หนูแบ่งปันให้เลยนะคะท่านที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันกันเลยนะคะ นี่หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะท่านพอดีไปเช่าเหมามานะคะ ได้องค์นี้มาด้วยนะคะ ท่านใดดูเป็นนะคะ นี่ค่ะคราบผิวเก่าเดิมเลยนะคะ แบ่งปันที่สามร้อยเท่านั้นเลยนะคะท่านสามร้อยบาทค่ะ ด้านหลังก็เป็นยันนะคะ ผิวพระสวยมากค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามรายการนี้นะคะ เป็นหนุมานหลวงพ่อกวยนะคะท่าน หนุมานเป็นพระเครื่องรางวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะท่าน เป็นหนุมานนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ รายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันเลยนะคะ ที่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ หนุมานหลวงพ่อกวยค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะคุณท่าน เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ สวยงดงามมากเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ คราบผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะ ที่สามร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สามร้อยบาทนะคะท่านแบ่งปันให้กับคุณท่านที่อยู่รับชมกันนะคะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้ารายการนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ คุณท่านดูองค์นี้นะคะ สวยมากค่ะ ลายเส้นผิวนะคะ แตกตามธรรมชาติเลยนะคะ ดูได้ด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ องค์นี้นะคะขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ ผิวพระเก่าเดิมเลยนะคะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกรายการนี้เป็นพระปิดตาพังพการนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยานะคะสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ ค่ะ ขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ พระปิดตาพังพการก็เป็นที่นิยมกันนะคะท่าน หลายท่านชื่นชอบนะคะ อยากเช่าบูชาเก็บสะสมไว้นะคะ องค์นี้แบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์สิบสองราศีนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หนูอาจจะไปไวอย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ เพราะวันนี้มีหลายรายการเลยนะคะ คุณท่านสามารถรับชมย้อนหลังคลิปได้ตลอดเวลาเลยนะคะท่าน สนใจองค์ไหนรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดรายการนี้เป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะท่าน วัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน เหรียญพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกนะคะ เหรียญสภาพสวยของท่านใบหน้าท่านยังคมชัดนะคะ ไม่มีสึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ จมูกท่านโด่งๆลายเส้นตรงหน้าผากเรียงชิดติดกันเลยนะคะท่าน คมๆค่ะรายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไตรมาสนะคะ ห้าเก้ารวยรวยรวยค่ะท่าน ชื่อดีชื่อมงคลนะคะ ด้านหลังก็ลงยันเลยนะคะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะคะท่านปาสาธิโกนะคะ อักขระตัวสอนงดงามค่ะ ผิวเหรียญนะคะท่าน นี่ค่ะ จมูกโด่งๆนะคะ ดวงตาท่านคมชัดเลยนะคะ เหรียญพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ วัดตะโกจังหวัดศรีอยุธยานะคะท่าน องค์นี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่ากันนะคะท่าน สี่ร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นอายุวัฒนมงคล แปด รอบนะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นไก่คู่นะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ สิบเก้า ค่ะ รายการที่ สิบเก้า รายการนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะคะท่าน รุ่นสอนฤทธิ์นะคะ รวยรวยนะคะท่าน นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะคะ กรอบเก่าโบราณนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รุ่นสอนฤทธิ์ค่ะ รวยรวยนะคะ องค์นี้แบ่งปันกันเลยนะคะ ที่ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะคะ รูปด้านหลังเป็นไก่นะคะท่าน องค์นี้นะคะ แบ่งปันกันเลยนะคะ ที่ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ รายการที่ ยี่สิบ รายการนี้เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระโพธิสัตว์นะคะคุณท่าน เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ด้านหลังเป็นเลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะ เป็นกรอบปิดไว้นะคะ เป็นลายฉลุงดงามเลยนะคะท่าน สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สามร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน เป็นพระขุนแผนคู่นะคะ องค์นี้เป็นพระขุนแผนคู่นะคะท่าน นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เป็นพระเนื้อดินเผานะคะท่าน ขุนแผนคู่นะคะ ด้านหลังคราบผิวพระเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ สวยงดงามมากค่ะท่านไม่ควรพลาดนะคะ นี่ค่ะ เลี่ยมกรอบให้นะคะ มีหูห่วงให้นะคะคุณท่าน พระขุนแผนค่ะ เนื้อผิวสวยนะคะ องค์นี้นะคะท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจอยากเช่าบูชาองค์ไหนในวันนี้นะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะหนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ แล้วก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ เก้า หก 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 เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ โทรมาได้ทั้งสองช่องทางเลยค่ะ หากท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะท่าน แอดไลน์เป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอทุกองค์ทุกรายการแน่นอนค่ะคุณท่าน เดินทางมาเป็นร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ สนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะท่าน รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามหนูฝากกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะท่าน หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ เมื่อคุณท่านกดติดตามกดแจ้งเตือนแล้วนะคะ เวลาหนูลงคลิปนะคะ คุณท่านจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครเลยนะคะ